ปลอดภัยและสะดวกสบาย ล็อกประตูแบบสปริงที่ทนทานราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทหกสิบสอง สตางค์เท่านั้น สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวล็อกประตูแบบสปริงที่ทนทานใช้งานได้ดีค่ะ ประตูหน้าต่างของคุณเตรียมพร้อมแล้ว ด้วยล็อกประตูแบบสปริงที่ดี ท่านต้องการความปลอดภัยและความสะดวกสบายสำหรับบ้านของท่านใช่ไหม เรามีสิ่งที่ท่านต้องการ ล็อกประตูแบบสปริงที่น่าสนใจและมีประสิทธิภาพ ในราคาที่คุ้มค่าเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทหกสิบสอง สตางค์เท่านั้น คุณสมบัติหลัก วัสดุเหล็กทุบโครเมียม ทนทานกันสนิมในระยะยาว น้ำหนักเบาเพียง สองร้อยห้าสิบ กรัม ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ติดตั้งง่าย ท่านสามารถติดตั้งได้โดยง่ายดายด้วยตัวเอง ไม่ว่าท่านจะต้องการรักษาความปลอดภัยของบ้านหรือเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานประตูและหน้าต่าง ล็อกประตูนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ โดยสรุปแล้วนะคะ คลิปล็อกประตูหน้าต่างชนิดนี้ทำจากวัสดุเหล็กทุบโครเมียมคุณภาพสูง ทนทานต่อการสนิมและมีล็อกแบบสปริงที่ทำให้เปิดใช้งานง่าย น้ำหนักเบาเพียง สองร้อยห้าสิบ กรัม เหมาะสำหรับการใช้ยึดล็อกประตูและหน้าต่าง ราคาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทหกสิบสอง สตางค์ คุ้มค่าและครบทุกเงื่อนไข รีบสั่งซื้อเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายทันทีค่ะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจในผลิตภัณฑ์ของเรา สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณค่ะ